สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เสาร์วันที่ 8 เมษายน 2564 ครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงใกล้ปีใหม่แล้วครับใกล้ปีใหม่ไทยครับมื้อนี้ก็มาที่บ้านเจ้เพิ่นคือเก่าแล้วครับเพราะว่า เมื่อวานนี้หลังจากบวงสรวงแล้วมีหยังเกิดขึ้นก็เลยแวะมาคุยมา ทักทายเพิ่นเบิ่งครับมาเยี่ยมมายามคือเก่าแล้วครับว่าเพิ่นได้บางที่เพิ่นก็ฝันได้บางที่เพิ่นก็ได้ แนวทางมาเรื่อยๆแหละครับเจ้เราก็มีแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาตลอดแหละครับตามส พาโชคมาครับ สวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสอสวัสดีท่านผู้ชมช่องช่อพระรวยด้วยค่ะ
ครับช่องนวลพารวยนำ
ของแม่นวลด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงน้อหลังจากงานบวงสรวงเฮา ผ่านไปแล้วฝันดีบ่เมื่อคืนนี้
โอ้เมียแอแล้วพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ เมียจนนอนบ่หูเมียนอนตะเว้นแล้วจัดอิหยังเรียบร้อยก็พักผ่อนตัวเฮาตื่นแต่ตี 3:30ว่าซั่นเมียหลาย
ครับ
เมียในงานนั่นแหละก็บ่เป็นหยังดอกเมียมีความสุข <laughs> บ่เป็นหยัง
ม่วนอยู่เด้เนาะหมอลำเฮาว่านนี่เนาะ
จ้า โอ้ยเห็นนั่งน้อยๆนั่นเต้นดีว่าซั่น น้อยๆคนน้อยๆน่ะเด็กน้อยน่ะเต้นดีแฮง
ครับ ว่าเพิ่นพระเอกเพิ่นก็
แต่
ลำม่วนอยู่เนาะ
เต้นงามล่ำมวนอยู่
ครับ
วันนี้เพิ่นค่าจ้างมันที่แรกว่าสิเอา5 ชั่วโมงเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเลยว่า3 ชั่วโมงซะ9 โมงฮอดเที่ยงว่าซั่น
อ๋อครับ
วันนี้ก็เลยได้3 ชั่วโมง วันนี้เพิ่นว่า 4,500ก็เลยให้ไป5,000เหรียญนั่นก็เอามาวานแจกท่านแล้วก็
อ๋อครับ ป่วยท่าน
อัน FC ให้มากกะมานเฮ็ดอาหารการกินละเหลือบ่หลายเงินบ่พอปูมันจะลิ้นดอกงวดหน้า
ครับ <laughs> วัดนาเล็ก
เพราะว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านเหลืออยู่หั่นบ่หลาย
ครับ
ไม่สั่งไว้แล้วปูมุจลินกับปางนาคโปกผ้าประจำวันเกิดนะเพิ่นปั้นอยู่
อืม ครับผม
<coughs> มันว่า 18,000 19,000พุ่นละแต่องค์ประมาณ40,000งบพอสิพ่อ
โอ
งวดนี้ให้ได้40,000งบ
้ เข้าสามตัวใครเนาะ
ทั้ง สิเอาเพิ่นไว้ในกลางอ่างที่ปูมุจลินเพราะว่าเพิ่นอยู่ในน้ำปูมุจลินเฮ็ด้อ่างแล้วก็เอาเพิ่นไว้กลาง
โอ้ โอ ครับ ที่เฮาเอาไว้บริเวณนั้นคือกัน
สั่ง เอาไว้คือห่างศาลสองข้างเลยปางนาคปกข้างหนึ่งปูมุจลินข้างหนึ่งอยู่ทั้งนอกศาลเฮ็ดอ่างสองอ่าง
ครับ โอ้เฮ็ดอ่างไว้เพิ่นติครับ
จ้า หลายเพิ่นมาอยู่นั่น
อืม
ว่าปางนาคปกก็เสียมาไว้ถ้าบูชากราบไหว้มันเสริมดวง
ครับ
พระศิวลีก็เอาไว้เที่ยหน้าค่อยว่ากัน
พระศิวลีนี่พระนำโชคเนาะ
จ้าแต่ว่ามีหมดแล้วอยู่หิ้งพระแต่ว่าเพิ่นองค์บ่ใหญ่อยากให้เพิ่นองค์ใหญ่ๆอยู่ทั้งนั้นนำ
อืม ครับครับ
เพิ่นองค์บ่ใหญ่อยู่ทั้งหันน่ะมีหมดแล้วพระสังกัจจายก็มีแล้วแต่ว่า
งวดที่ 12 นี่ก็ได้แล้ว
งวดที่ 12คันออก16เมษายนนี่ก็ งวดที่ 12 นั่นล่ะ
ครับงวดที่ 12 11งวดผ่านไปแล้วแชมป์11สมัยผ่านไปแล้ว
มื้อวันพระน้อยก็ขึ้นไปไหว้ทั้งห้องพระว่า <coughs> กันเลขเขางวดนี้เด้อแม่สิซื้อไก่ตีให้เด้อไอ้ไข่
ครับ
คู่หนึ่งกับสองตัวตัวบ่น้อยตัวบ่ใหญ่เอายืนพอดีไก่ตี
ครับ
ไปขอยายได้เบิ่งหมอลำแล้วบัดนี้ให้ไอ้ไข่ที่บัดนี้ซื้อไก่ตีไอ้ไข่คู่หนึ่งคันเขางวดนี้ แล้วก็สิสร้างปูคือเก่าละสร้างประตูโค้ง แล้วก็ประตูโค้งให้ปูดำ
อ๋อครับ
แล้วก็เจดีย์สีดงยางกับพ่ท่านแล้ว
อ๋อครับ
นั่นน่ะ ก็สิเอาเงินไปให้อาจารย์สร้างเจดีย์ซอยเพิ่น
ครับครับ
ได้นิดได้น้อยกับใครก็บ่เฮ็ด
ครับรวมบุญรวมทานเนาะ
บ่ได้หลายกับใครก็บ่ได้ได้ไปซอยเพิ่น
แม่นแม่น
นั่นแหละเงินก็สิเฮ็ดหลายหม่องยังว่าคันปล่อยเลขเข้ากับ FC ท่านใดมีจิตศรัทธาก็มาซอยสร้างเจดีย์สีดงยาง
ครับ
ประตูโค้งแล้วก็ปั้นปูมุจลินให้เจนล่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ว่าแต่ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะ
ได้ให้เพิ่นมีโชคลาภกอัน เมื่อคืนนอนไปกับฝันอยู่ ฝันแบบนี้นี่เลขตัวเก่า
เลขตัวเก่าติ
ฝันบ่เป็นเลขแต่ว่าฝันเป็นเลขฝันนี่ในใจคิดว่าเลขตัวเก่า
ตัวเก่าหมายความว่าเลขธูปเฮาบ่ หรือเลขตัวเก่าโอ้เลข
เลขที่มันออกไปแล้วมันจะมาออกอีก
โอ้เลขที่มันออกไปแล้วมันสิมาออกอีก
เช่น
จ้ะ
1991สินะ
งวดนั้นฉันกับฝันเห็นแต่แนวเก่าๆ
อ๋อ
อันนั้นหมู่คืนว่านนี่ก่อนจะบวงสรวงฝันว่า หลายคืนแล้วล่ะ หลายคืนแล้วจำบ่ได้แต่ว่าประมาณหลายคืนแล้วฝันว่าเด็กน้อยที่มาอยู่น้ำน่ะจูงแขนลัดป่าไปพ่อบ้านหลังเก่าย่ายมันบ่ ย่ายนั่นเราเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าบ้านหลังเก่าที่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดใหม่
ครับ
แล้วก็ทำอาหารการกินอยู่นั่นแหละบ้านนี้ก็ฝันต่ออีกว่า อันไปอยู่กรุงเทพคือเก่าผัวขับแท็กซี่คือเก่า เลี้ยงลูกอยู่ในซอยน้อยๆเล่าแท็กซี่แชมป์ทำไมตะกี้
อืม
แท็กซี่แชมป์ออกใหม่ๆว่า
ทะเบียน
ยังบ่ต้องเว่าทะเบียนสิเว้าเรื่องนี้ฟังก่อนเอาแท็กซี่ไปจอดไว้
อ๋อครับ
เขาสิปิดซอยเขาสิทำก่อสร้างเขาเลยบอกให้เอารถแท็กซี่ไปจอดปากซอยถ้าเขาปิดทางนี่เขาบ่ได้ก็ฝันเห็นแนวเก่าคืนนั่นก็ฝันเห็นแต่แนวเก่าๆ เมื่อคืนนี่ก็มาฝันคือเก่าเห็นแนวเก่าๆอีกแนวเก่าๆนี่หมายถึงว่า
อ๋อ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าผัวบ่นุ่งเสียใส่แต่กางเกงขาสั้นบ่นุ่งเสียไปแอบโทรศัพท์ หาผู้สาว ผัวนี่ก็สิมีกิ๊กคือเก่ามีเมียน้อยคือเก่ามาแต่ใดเท่าใดแต่สมัยหนุ่มๆมีกิ๊ก ผัวมีกิ๊ก
อืม
แล้วเจ้าอีใดมันโทรมาเจ้าเผาหาไผ ฉันสิตามขาตลอดตะกี้ไผมีผัวนี่มีกิ๊กคือเก่าฝันในฝันน่ะ
ครับ ครับ
ว่าตุเซียนไปมีกิ๊กคือเก่าบัดนี้อีกเก่าหนึ่ง ฝันในมือคืนนี่ที่นี่ฝันสองเทียแต่ว่าฝันแล้วฝันต่อกันนะฝันว่าผัวโทรศัพท์ไปหาผู้สาวผัวมีกิ๊กคือเก่าบัดนี้ฝันว่ารถคันที่เขามาผ่อนน้ำน่ะเดือนละ5,000เขาผ่อนเบิดไปแล้วโอนให้เขาไปแล้วเป็นปีแล้วฝันว่าไปเก็บค่างวดรถกับเขา
ครับครับ อื
เขาผ่อนน้ำเดือนละ5,000ไปเก็บบัดนี้เขารถทำงานก่อสร้างอยู่ก็เลยเขาว่าเขาบ่ส่งงวดเลยไปน้ำเก็บเขาทำงานก่อสร้างอยู่กับเฒ่าแก่เขาเลยเบิกเงินน้ำเฒ่าแก่น่ะ
ม
<coughs> ให้ค่างวดรถ เฒ่าแก่ได้กำเงินมาให้ยังสิมาให้เล่า
ครับ
มาให้เล่ากำใส่มือให้เล่านี่ เล่าเลยเอามายัดใส่มือให้ฉันเอานี่ได้เท่านี้แหละเจ้าแก่ให้เบิกเท่านี้ว่าซั่นก็เลยมาพีเงินออกมีแบ่งพัน แบ่งพันกับแบ่งพันเก้าเก้าขาดก็มีขาดหันครบส่ว้นแบ่งพันเก้าเก้ากับขาดขาดน้ำลังแบ่งน่ะ
โอ อืมแต่ว่าหันครบอยู่
หรือมานับ 1,000บ่ครบ1,000ว่าซั่น2,000 3,000กับ500เอา งวดรถเดือนละ5,000ขึ้นคือบ่ครบมันคือมี3,500จังเอาอีก เบิกได้เท่านั้นว่าซั่น งวดรถนะ5,000ให้สันมา3,500แบ่งพันมีแต่แบ่งเก่าๆแบ่ง500กับเก่า
อ๋อ
คันก็เล่นนับเอามันคือบ่ครบอีกอัน1,500ค่อยมาเอาเบิกได้เท่านั้นว่าซั่น
อ๋อ
ฝันเห็นแต่แนวเก่าๆนี่หมายถึงว่าเลขสิออกตัวเก่าบ่ต้องไปตีอันนั้นอันนี้
อืมอืม
ว่า อันเลขทะเบียนรถ
คือความเก่าเลยวันน่ะไปเออ
คือว่าฝันแบบนี้เลขออกตัวเก่าเลขที่มันเคยออกงวดที่ผ่านมาน่ะมันสิออกอี้ก
โอ แต่ว่ามันแต่สิแม่นตัวใดติ
แต่ว่าแท็กซี่แชมป์ที่ฝันว่าฝันเห็นมันนี่แต่เราขับแท็กซี่ซื้อแท็กซี่แชมป์ให้ผัวได้ตะกี้
ที่
ทะเบียนมันน่ะเป็นเลขตัวเก่าทะเบียนมัน2702
โอ
ฝันเห็นแท็กซี่คันนั้นน่ะ
้
จ้าทะเบียนมัน2702แต่ว่าอันนี้เลขธูปที่ขยายไว้นี่
2702 อืมอืมครับครับที่ขยายไปในเลขทูป
นั่นแหละจ้า ฝัน
โอ้
คือเก่าๆสองขึ้นติดคืองวดฝันเขาประสาทสองขึ้นติดงวดบางหันน่ะเลขเขา งวดนี้ก็เด็กน้อยพระจุงแขนไปพ่อบ้านหลังเก่าของยายทวด แล้วกันไปเห็นแท็กซี่เก่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าผัวมีกิ๊กคือเก่า ไปเก็บค่างวดรถคันเก่า รถคันเก่าที่เขาส่งผ่อนเบิดไปแล้วงวดเดือน5,000แต่นั้นไปเก็บอีกรถคันเก่าฝันเห็นแต่สิ่งเก่าๆคือว่าหวยมันจะออกตัวเก่าเข้าใจว่าเลขธูปอาจจะบ่ออกหรือจะมาออกเลขฝัน
ครับ
แต่ว่ามือเลขออกฟันท่งเทียนึง
อืม
นี่ก็เว้าให้ฟังมีแค่นี้
ครับครับ
อันนี้ก็เลขธูปเฮาเล่น
แต่ว่าอัน3,500นี่มีสิทธิ์บ่3,500เฮา
บ่รู้แต่ว่าฝันว่าแบ่งก็มีแต่แบ่งเก่าๆ
หรือมันสิมานี่บ่ 1 153135นี่บ่ <laughs> มาอยู่นี่บ่
เบอร์มือถือบ่ทันได้ออกมี531กับเบอร์มือถือ069ยังบ่ออกแล้วก็เลขธูปที่จุดตะตองวดได้638เท่านี้กับเลขประจำราศีเจเนี่ย
อืม อืม
งวดนี้เขาให้เจซื้อ539 เลขตัวเก่าอีกนี่นี่
อืม เอา
เอาเนี่ยงวดนี้เขาให้เจซื้อเลขประจำราศี 539 มันก็เลขตัวเก่าแม่นบ่
โอ้ ครับครับครับ
เอาสิให้เบิ่ง
ครับโอ้เขาให้ซื้อเลข
เลขประจำราศีเพราะว่า
539โอ
เลขออกงวด้นี้
สวยเด้อบาดนี้
เจเกิดราศีธนูก็คือว่าโชคลาภสิเข้าเจนี่หลายเจสิถือเลขอีก
อืม
ในดวงนะเจสิมีโชคอีกคือราศีธนูเนี่ยเลขประจำราศีเจก็คือเขาให้ซื้อตัวนี้ราศีธนู
ครับ
จะให้ซื้อตัวนี้ในมือเลขออกให้ซื้อตัวนี้
539 นี่ติ อื ม
ให้ซื้อตัวนี้ อันนี้ก็คือเลขธูป
539เลขทูปเลขทูป
638มือถือ531ที่ยังไม่ออก แล้วก็มือถือ069ยังไม่ออกเบอร์บ้านออกอีกแล้ว307หลายรอบแล้ว
ครับครับ
อันนี้เลขธูปขยายออกมาผันมาหลงเขียน แม่นสิได้ทั้งบนทั้งล่างบ่งวดนี่มาหลงเขียนสองเที่ยจนบุญพระโศกท่วงฉันก็เอ้าเขียน
<laughs>
ว่าสิเขียน68มาเขียน63
มา63 2เที่ย
เงือดหลายแล้วบ่ลบออกสินี่
เออมันอยู่จั่งซี้ล่ะก็ไว้นี่แหละ
เอาไว้ อันนี้ก็นี่แหละ16เมษายน64งวดที่12นี่ขันเข่างวดนี่
เอางวดนี้เป็นงวดที่ 12
ก็คือเลขธูป 638อันนี้เลขประจำราศีเขาให้ซื้อเลขนี่ราศีธนูคือราศีของเจนี่
ครับครับ
เพราะว่าเบิ่งดวงแล้วงวดนี้ปังคือเก่าดวงบ่ติดขัดยัง
ครับครับ
มีโชค
มีโชคแน่นอน
นั่นน่ะ
โอ้ยขอให้เข้างวดที่ 12อีกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ เนี่ยเอาเบิ่ง สามช่องดังดู
ครับงวดนี้ละดังแท้เฮาสามช่องมื้อนี้พี่น้องบ่มาหลาย <laughs> มามีอยู่สามช่องมีนวลพารวยมีสอพาโชค
จ้ะ ชอพารวย
มีชอพารวย
<coughs>
พี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ช่อพาโชคครับ
ติดตามไปเรื่อยๆเด้อหาเลขเปลี่ยน
ครับ ช่อพารวยนวลพารวย
จ้ะ
ครับแล้วก็สอพาโชคนี่แหละครับ สามช่องตอนนี้ก็เกาะติดเจอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละครับพี่น้องก็เกาะติดไปเรื่อยๆนะครับเด้อ บางที่ใกล้ๆมือสิออกบางที่เลขสิเปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยน
<laughs> เจ
จ้ะ
อันนี้เราก็ที่ให้แนวทางไปอีกตอนนี้เป็นแนวทางเบื้องต้นนะพี่น้อง
ไปเสี่ยงกันมาพ่อ
ครับพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์ไปเสี่ยงเบิงถ้ามักชอบตัวใดพี่น้องก็จังนำไปลงทุนนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันอันนี้ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ บ่ได้หมายความว่า สิส่งเสริมให้พี่น้องเล่นการพนัน
จ้าให้เบิ่งซื่อ
ครับให้ไว้เป็นแนวทางครับ
FC อยู่ไล่มาถามเจก็ตอบไล่บ่ไหวเด้อมันหลายบ่ขอตอบเด้อจ้าคันว่างค่อยจะตอบเพราะว่าเมียคนก็ได้เลขตัวใดได้เลขตัวใดก็นี่ล่ะให้เบิ่งเอาเบิ่งในช่องนี่ล่ะ
ครับ ครับ ให้เบิ่ง YouTube ออกก็ได้พี่น้องครับ
สติกเกอร์บ่เอาเด้อค่ะสติกเกอร์เศร้าทรงสะปวดหัวตาไล่เลยเอาแต่เลขอย่างเดียวเพราะสติกเกอร์บ่ต้องเอามา
<laughs>
บ่ได้ว่าหยังเด้อเจ๊คันอ่านไล่แล้วก็เมีย
หาลังเทียมัน
เมียล่ะ
ก็เหนื่อยคือว่าเนาะ
จ้า
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมกับพ่อสรุปได้นี่ครับสำหรับงวดวันที่16เมษายน2564ครับ เลขที่เจเพิ่น เลขดวงเพิ่นเนาะเลขราศี
ประจำราศีให้
เลขประจำราศีคือ
มือเลขออกให้ซื้อเลขนี่
539ว่าสั่นครับอันนี้เลขประจำราศีเพิ่นที่ เลขธูปกะ638ครับเลขมือถือที่ยังบ่ทันออกกะ531069ครับเลขธูปกะ นี่แหละเพิ่นตัดให้แล้วครับ63 63อาจสิรับเบิ้ลพร้อมมาสองเที่ย
<laughs> หลงเขียน
38ครับ
<laughs> อาจจะได้บุญได้ลางได้งวดนี้เนาะ
อาจจะเข้าบนเข้าล่างกันได้เอา ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเจหลายๆครับ
ค่ะ
สำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ครับนี่แหละ FC ทุกผู้ทุกคนครับกับเจเพิ่นก็ให้แนวทางสิแหละครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาครับ ถ้าถูกใจพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ